มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ซื้อกันให้ทัน แม่น้ำหนึ่งให้เลขเด็ด สองตัว สามตัว เลขธูปปู่ก็มา เลขงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า ซื้อกันให้ทัน แม่น้ำหนึ่งให้เลขสองตัว สามตัวนะคะ น้ำหนึ่งนักให้แนวทางเลขเด็ดของเหล่าแฟนๆ ก่อนหน้านี้ให้แนวทางรัฐบาลไทยเน้น ห้า และ แปด เลขสองตัว ห้าแปด ห้าสี่ แปดสี่ เลขสามตัว ห้าแปดสี่ ล่าสุดแฟนหวยนะคะ ได้เลขธูปปู่สามตัว ช่วงใกล้โค้งสุดท้ายก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งปรากฏก็คือเลข แปดเก้าสาม ค่ะ แฟนหวยนะคะจะซื้อทันกันไหม เพราะว่าเลขเด็ดของเลขธูปปู่งวดนี้บังเอิญไปชนเข้ากับเลขเด็ดของนักให้แนวทางเลขเด็ดคนดัง อย่างเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็เจ๊นุก เลขเด็ด แปดเก้า ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ